ทักทายที่รัก ฉันคือ Archangel Michael และฉันทักทายคุณ ด้วยความสนใจของความจริง จากนี้ไป การเปลี่ยนแปลงมากมายจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หลายคนในวงกลม ทางการเมือง ของพวกเขา จะหายไป และหายไปหลายสถาบัน ธนาคารและธุรกิจขนาดใหญ่ของพวกเขา นี่จะเป็นการหายตัวไปของระบบเก่า หรือ การรักษาตัวเก่าของมิติที่สาม ในขณะที่ความจริงกำลังเปิดเผย คนที่ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนี่เป็นของโลกใบเก่า โลกเก่านี้ต้องเปลี่ยนร่างก่อน กายาจึงจะทิ้งโปรแกรมนี้ไปอย่างสิ้นเชิง และคุณในฐานะนักรบและ Lightworker จงรักษา ความสั่นสะเทือนของความรัก และความเห็นอกเห็นใจ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เพราะพวกเขา จะน่าตกใจมาก และจินตนาการไม่ได้สำหรับหลายคน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ในตอนนี้ และทำไมคุณต้องเผชิญกับความจริงมากมายเหล่านี้ ยิ่งพวกคุณทุกคนสนับสนุนแสงสว่าง มุ่งเน้นไปที่ความรัก และความเห็นอกเห็นใจ แสงสว่างจะส่องแสง ไปยังจุดเด่นสุดท้าย ของความมืดที่เหลืออยู่เร็วเท่านั้น ยิ่งเรืองแสงของแสงสว่างของคุณเข้มข้นมากเท่าไหร่ ความมืดก็จะถูกถอนราก ถอนรากออกไปเร็วเท่านั้น ดังนั้น ในฐานะที่เป็นการเชื่อมโยงกับโลกที่เราแต่ละคนเป็นอยู่ มันขึ้นอยู่กับว่า คุณจะรักษาและยึดครองแสงสว่างของคุณบนโลกนี้หรือไม่ และนี่คือความรับผิดชอบของคุณ อยู่ในใจให้มากที่สุด ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่มีการตัดสิน มีแต่ความรักและความเห็นอกเห็นใจต่อทุกคน รวมถึงสมาชิกของกองกำลังมืด เพราะพวกเขาจำเป็นต้องได้รับความรัก โดยไม่ต้องถูกตัดสิน จงเป็นแหล่งที่มาของพระเจ้าที่คุณเป็น และรักพวกเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ยิ่งคุณส่งความรัก และแสงสว่างไปยังพวกเขา และพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ในนั้นมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งลาออก และละทิ้งตำแหน่งของพวกเขา ข้อความของฉันคือ ส่องแสงไปไม่ว่าสภาพอากาศไหนก็ตาม จงเป็นความรักที่คุณมาเป็น จงเป็นแสงสว่าง ให้กับคนที่ยังติดอยู่ในโลกใบเก่า ให้แสงสว่างของคุณ ส่องแสงด้วยความรักและเมตตาทั้งหมดที่คุณสามารถรวบรวมได้ เพราะความตั้งใจนี้ทำให้คุณดึงดูดความสนใจของคนรอบตัวคุณ เพียงแค่อยู่ใน Pure Essence ของคุณนั้นก็เกินพอที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ และทำให้คนที่ขอความช่วยเหลือพาคุณไป ฉันคือ Michael the Archangel ฉันอยู่กับคุณเสมอ ฉันเดินผ่านความมืดมิด ด้วยดาบสีฟ้าเปลวไฟของฉัน โทรหาฉันหากคุณรู้สึกติดกับดัก และต้องการความช่วยเหลือ และฉันจะสนองตอบมัน ขอบคุณทุกคน และส่งความรัก และความคุ้มครองมาให้ ฉัน Michael Archangel อิซาเบล กาเซีย มาร์ติเนส อัลโซพลัมบา